สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวหยอ คนตำบลบ้านค้อ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนมอีกแล้วนะคะ ค่ะเนาะ สิพาพี่น้องมาฮู้จักกับแมงอันนี้จ้า แมงยาวๆ อันนี้นะ ที่มันมีขายาวๆ มาเกาะอยู่นำกกไม้ ที่อื่นจังหวัดอื่นไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร แต่สาวหยอเอิ้นว่า แมงกะด้ามผีจ้า ทุกคนคิดถูกแล้วจ้านะคะ แถวบ้านข้อยเนาะ นิยมกินกันมากนะคะ ซื้อขายกันตัวละ 2 บาท ที่อื่น หมู่บ้านอื่น จังหวัดอื่น อาจจะดูว่าแปลก แต่สำหรับบ้านข้อยไม่แปลกจ้า อันนี้ที่กินกันข้อยหมายถึงในหมู่บ้านนะคะ ไม่ได้รวมหมู่บ้านอื่น ไม่ได้รวมจังหวัดอื่น และก็ไม่ได้รวมจังหวัดเดียวกันนะคะ เพราะว่าบางคนก็ไม่กินเนาะ ก็ไม่ได้หมายความว่าคนนครพนมทุกคนต้องกินนะคะ งดดราม่าเด้อ รสชาตินะคะ เหมือนกับตั๊กแตนทอด แมลงทอดทั่วไป มันๆ นัวๆ แซ่บหลายจ้า วิจารณ์ได้นะคะ แต่อย่าหนักเด้อ อย่าด่าแรงนะคะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ฝากกดหัวใจให้ด้วยนะคะ อย่าด่าแรงนะทุกคน บ๊ายบายจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ